ปู่เฒ่าสานกระติบข้าวจ้าเพื่อนๆ อันนี้เอิ้นว่าอิหยังก่อ ไปติบข้าว โอ้ บ่แม่นไป สานจ้า สาน อันนี้สานก่อน ยังบ่ทันได้ถึงขั้นตอนไปเนาะ ดูดูดอก บ่อยู่บ่เซาดอก ปู่เฒ่าก็ได้ พู้น ตื่นขึ้นแม่นสานโลด โอ้ แม่น ตื่นขึ้นแม่นหาแนวเฮ็ดโลด อันนี้ไปลายสองว่าซั่นบ่ เพิ่นว่า โอ้ บ่แม่น สาน อันนี้คือขั้นตอนสาน สานลายสอง ติบข้าวน้อย ติบข้าวใหญ่ ปู่เฒ่าเฮ็ดเป็นเบิด แต่ว่าลูกหลานเฮ็ดบ่เป็นจักคน บ่ได้ฝึก บ่ได้เรียนนำปู่เฒ่าไว้เลย ตื่นขึ้นมาหาแนวเฮ็ดโลด ปู่เฒ่าก็ได้ อันนี้อีกจ้า อันนี้เพิ่งจะเริ่มจ้ะ อันนี้เพิ่นนั่นต่อกันแล้วเนาะ เพิ่นสานแล้วเพิ่นเอามาประกอบต่อกันแล้ว เริ่มที่จะไปลายสองไปอีกแล้วจ้ะนี่ โอ้ บ่แม่น <laughs> โอ้ย ยายกองก็เว้าผิดเว้าถูก เริ่มที่จะสานลายสองต่อ สานเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นขั้นตอนการไป ดูดู บางเทื่อเพิ่นก็มีออเดอร์มาจ้ะเพื่อนๆ มีออเดอร์มาลาวก็เฮ็ด ปู่เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แบบนี้ล่ะจ้ะ ไม้เจ้าของบ่มีดอก ไม้สานกระติบข้าวน่ะ ส่วนมากก็ญาติพี่น้องบอกไปเอา หรือว่าซื้อเพิ่นก็มีจ้ะ ความสุขของผู้เฒ่าเนาะ